ครับวันนี้เราจะมา เยี่ยมชมห้องซ้อม Music Center Studio นะครับ อยู่ตรงถนนพระราม 9นะครับมองไปก็ ข้างหน้าก็จะเป็นแยกพระราม 9วันนี้ รถเยอะหน่อยนะฝั่งตรงข้ามก็ประท้วงเสื้อแดงกัน ตามเคย เหมือนเดิม โอเคครับเรา เข้ามาข้างในกันนะครับหน้าร้าน นี่ครับ Music Center Studio แยกพระราม 9เข้าไปดูซิทำอะไรกัน เอ้ามีใครอยู่กันสองคน
มันก็ไม่ไหวนะ
ทำอะไรกันครับเนี่ย
เวิร์กช็อปครับ
เวิร์กช็อปอะไรพี่
เวิร์กช็อปการเรียน อะไรนะ เรียนโน้ตครับ ไม่ได้เรียนโน้ต นั่งนับจังหวะด้วยเล่นกันไปเรื่อย
อันนี้ก็เป็นเครื่องที่เราให้เช่านะครับมี อยากได้อันไหนก็ อยากได้อันไหนก็มาเลือกกันกีตาร์ก็ประมาณนี้ฮะประมาณนี้ก็มีให้เช่ากัน นี่ก็เอามาให้ซ้อมกันขำๆเล่นนิดหน่อย นี่ครับ อุปกรณ์ เครื่องเช่าของเรา นี่ครับ แอมกีตาร์ที่ใช้ ที่เอาไปให้เช่าก็ ประมาณนี้ เบสแอมกีตาร์นะครับ วันนี้ก็จะมาดู สมาชิกของเรา ทำอะไรกันเนี่ยฮะ เจมส์ครับ พาไปเยี่ยมชมห้องซ้อมหน่อยครับเจมส์
มาเลยครับตามมาเลย
ไปพวกเราครับ ตามพี่เจมส์ไปกัน เราจะขึ้นไปที่ชั้นไหนก่อนครับพี่เจมส์
ชั้นสองครับ
เป็นห้องใหญ่หรือห้องเล็กครับ
เป็นห้องใหญ่ครับผม นี่ก็มุม
ไหนครับพี่เจมส์ มุม อ๋อ มีที่นั่งเล่นใช่ไหม ไงครับข้างนอก
สำหรับประชุมงานกัน
ห้องอัดบุหรี่ แปลว่าทุกคนที่มาซ้อมเนี่ยสามารถขึ้นมาชั้นสองเพื่อที่มานั่งสูบบุหรี่
นั่งคุยกันได้
ผ่อนคลายอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับผม
เดี๋ยวนะ มุมกล้องมันไม่ค่อยได้นะมันจะเป็น ผมให้ดูว่ามันอยู่ตรงไหนปึ๊บ หันกลับเข้าไป มันจะเป็นห้องนี่หลังคาเปิดโล่ง ขึ้นไปอย่างนี้ มานั่งสูบบุหรี่กันได้นะครับ เวลามาซ้อม พี่เจมส์ครับ
เรามาดูห้องใหญ่กัน
ห้องใหญ่นี้ห้องราคาเท่าไหร่ครับเจมส์ตอนนี้
ชั่วโมงละ250ครับแต่ถ้าเกิดซ้อม2ชั่วโมงเหลือแค่400บาทนะครับประหยัดไปอีก100บาท
ซ้อม2 ชั่วโมงเหลือ400 บาท
ครับผม
อ้าว ครับ ก็นี่เป็นตู้ ที่ใช้นะครับตู้เบส ตู้กีตาร์
ครับผม
โอ้ PA ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอครับพี่เจมส์
ครับผมก็ให้เสียงมัน เพราะๆเสียงดัง
ข้างบ้านเขาจะด่าไหมเนี่ยแบบนี้
ด่าก็อุดหูครับ
<laughs> นี่กลองอะไรฮะทาม่า
กลองทาม่าครับผม พร้อมกระเดื่องคู่
กระเดื่องคู่
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศอันนี้ห้อง250ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับผม
2 ชั่วโมง
2ชั่วโมงจ่ายแค่400บาทประหยัดไป100บาท นะครับสบายๆเป็นโปรโมชั่น มันยังไม่มีกำหนด ยาวเลย
โอเค นี้เราจะพาไปดูห้องชั้น
ห้องกลางชั้น3นะครับเชิญเลย
เจมพาไปเลยครับ วันนี้เป็น เสื้อแดงก็ประท้วงกันนิดนึงนะครับก็จะ รถติดนิดหน่อยห้องว่างวันนี้เราพามาเยี่ยมชมกัน
เชิญเลยครับ
ครับ
ดูจากแสงที่เราจัดนะครับจะสลัวสลัว เหมาะแก่การซ้อมดนตรีอย่างยิ่ง
<laughs> อ๋อชั้นสองนี่ก็มีที่นั่งนี่เจมส์
ถูกต้องครับชั้น3ก็จะมีที่นั่ง ที่นอนตามสบาย
ครับ ไล่มา นี่คือห้องชั้นสองใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับห้องชั้น3ห้องกลาง
ห้องกลางอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่เจมส์
อันนี้ชั่วโมงเดียว200ครับแต่โปรโมชั่นอีกเช่นกัน2ชั่วโมงจ่ายแค่300บาท
2 ชั่วโมง300
ครับ
จะคุ้มค่าไฟไหมเนี่ยพี่เจมส์
เอามันครับเอามัน
<laughs> พี่เจมส์ครับจะคุ้มค่าไฟไหมครับ
มันเข้าว่าครับ
นี่แอมเบสครับที่เราใช้นะครับแล้วก็ตู้กีตาร์ก็เป็น JCM 800 นะครับสำหรับห้องนี้นะครับ JCM 800 หลอด คิดว่าน่าจะเป็นหลอด ไม่น่าจะเป็นถ่าน นะแอมกีตาร์คงใส่ถ่านไม่ได้ นี่ครับ
กลอง Pearl ครับ
อ๋อนี่ Pearl
ครับผม ครับ
แล้วก็นี่ตู้กีตาร์อีกตัวใช่ไหมครับ
ครับผมอันนี้ปุ่ม
Fender Deluxe
ถูกต้อง
อ๋อห้องนี้เป็นแอมหลอดล้วนๆอ๋อไฟนี้ก็เป็นหลอดใช่ไหมพี่เจมส์
ครับผมแอมหลอดล้วนๆเป็นหลอดครับหรือ
ไฟนี้ก็หลอด
จะจุดเทียนก็ได้นะครับตะเกียงเราก็มีให้ครับแล้วแต่จะเลือกกันไป
<laughs> อีกทีนะครับห้องนี้ราคา
ราคา1ชั่วโมง200ครับ2ชั่วโมงจ่ายแค่300เท่านั้น
2 ชั่วโมง300 โอ้โห
ครับผม มากัน
ครับเราไปห้องไหนกันต่อครับพี่เจมส์
เถอะ เป็นห้องเล็กครับเขาเรียกว่า Rock Room นะครับชื่อห้องเขาบอกอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าสาวๆคนไหนเข้าไปแล้วก็โดนล็อก
โดนล็อกเลยล่ะครับ
ก็จะออกไม่ได้
ผมเนี่ยจะโดนล็อกนะครับ
อยู่ในห้อง จะอยู่ในห้องใช่ไหมครับ
<laughs> ออกมาก็โดนตำรวจล็อกเลยครับ
อืม
นะครับเราไปชั้น 4กันนะครับ ห้องนี้ก็ภูมิใจนำเสนออีกเช่นกันนะครับ
ได้ข่าวว่าห้องนี้พี่เจมส์กำลังเขียนแบบเพื่อปรับปรุงใช่ไหมครับ
อ๋อแน่นอนครับแต่เราจะอุบไว้ก่อนนะครับ
เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันจะ คับแคบหรืออะไรบางอย่างพี่เจมส์จะเขียนแบบเพื่อที่จะทำอะไรบางอย่างใช่ไหมครับได้ข่าวว่าอีกหน่อยอาจจะมีการอัด
ครับผม โอ้ถูกต้อง
อะไรสดๆจากที่นี่ได้ใช่ไหมห้องนี้
นี่ Rock Room ครับเป็นห้องเล็กสุดนะครับเป็นน้องเล็ก
อืม ครับชั่วโมงเท่าไหร่ครับพี่เจมส์ห้องนี้
นะครับ อันนี้ชั่วโมงละ150 2 ชั่วโมง200 บาท หาที่ไหนได้
พี่ฮะชั่วโมงละ100ใช่เหรอ
ชั่วโมงละ150 ชั่วโมงเดียว
ผมว่าเราไปขาย ไส้พะโล้ตามสี่แยกกันดีกว่ามั้ง
<laughs> ไม่ไรครับหลังร้านเราปั่นไฟเอง
ฮะ
เราไม่เสียค่าไฟ
ไปขายไส้พะโล้ดีกว่าเพราะว่าชั่วโมงละ100นี่
<laughs>
แต่พี่เจมส์เขาบอกจัดให้อะก็ว่ากันไป
จัดให้ครับ
amp Fender ครับตู้ Peavey
นี่อีกครับ
บรรยากาศห้องใช่อ๋อมองไปข้างนอกนี่รู้สึกจะเป็นวิว
ใส่กันไม่ยั้ง
อ๋อแอบดูสาวอัมสเตอร์ดัมฝั่งตรงข้ามได้ใช่ไหม
เห็ นรถติดทุกวันครับ
เหรอ เห็นห้องนี้ยังไม่ค่อยสวยงามมากนี่เห็นพี่เจมส์เมื่อกี้นั่งเขียนแบบก็คือจะปรับปรุงห้องนี้ใหม่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับเราจะพลิกโฉมต้องใช้คำว่าพลิกโฉม
อือหือ
ห้องนี้กันนะครับให้ทุกคน แปลกใจนะครับ
เหรอครับ
แต่บอกไว้เลยว่า
อ๋อแอบมานี่
สุดสุดสุดติ่งแน่นอน
ชั่วโมงละ100ฮะ หญิงเยอะด้วยขอแนะนำว่าถ้ามาซ้อม มาตอนประมาณ6 โมง5
ก็
โมงเนี่ย
โอ้โห
แล้วก็คุณนั่งหน้าร้านหน้าร้านมีร้านกาแฟขาย
ถูกต้องครับกาแฟอร่อย
คุณ นั่งกินกาแฟทำคุณแซงทำเป็นว่านั่งกินกาแฟแต่จริงๆแล้ว
ดูหญิง
ดูหญิงแล้วก็นะเก็บกลับไปที่บ้านคิดเอาเอง
ใครชอบผู้ชายก็มีผู้ชายให้อีกครับเยอะแถวนี้เยอะ
<laughs> ไม่ใช่ผมแน่ครับพี่เจมส์โอเคครับวันนี้เราขอ
<laughs>
ขอบคุณพี่เจมส์นะครับ
เช่นกันครับก็
จากห้องซ้อม Music Center Studio แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยรู้สึกว่า นี่อะไรพี่เจมส์
อ๋อก็เป็นกฎเล็กๆน้อยๆครับขำๆกันไป
ฮะ อือหือ
เพื่อให้ทุกคนได้
อือหือ
ซ้อมดนตรีกันอย่างสบายใจนะครับแล้วก็เล็กน้อยแต่ว่าน้องๆทุกคนให้ความร่วมมือดีมากน่ารักมากนะครับ
อื ม ครับ แต่ว่าเดี๋ยวหลังห้องที่พี่เจมส์ยืนอยู่นี่อีกหน่อย
ครับ
ผมเดาว่าจะต้องทะลุถึงกันแล้วเป็นสตูดิโอใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับเป็น STUDIO ที่ ทำอะไรได้หลายอย่างนะบอกแค่นี้แล้วกัน
ได้ข่าว ผมได้ข่าวคุ้นๆมาว่าจะสามารถ ถ่ายทอดสดอะไรบางอย่างผ่านรายการที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ได้ใช่ไหมแต่ว่า
ก็ เนี่ย
ดูกันแล้วกันนะ
ครับผมก็ไว้ทุกอย่าง ทำงานได้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยผมจะ
ครับงั้นสรุปห้องนะครับชั้นล่างสุดราคา
ห้องใหญ่ชั้น2เนี่ยชั่วโมง250 2ชั่วโมง400นะครับ
ครับ
ชั้น3ห้องกลางนะครับชั่วโมงละ200 2ชั่วโมง300 แล้วก็ห้องเล็กเมื่อกี้นี้ชั่วโมงละ150
ครับ ครับ
2ชั่วโมง200เท่านั้น มากัน
โอเคขอบคุณมากครับพี่เจสำหรับวันนี้ครับ
สวัสดีครับ